สับหลังเกมเลสเตอร์ซิตี้คาบ้านคาเสือราชินี จิ้งจอกหนึ่ง คิว พี อาร์ สอง คาบ้านสองเกมติดและในแชมเปี้ยนชิพ สามเกมแพ้รวด มาเลสกาตั้งสติหน่อยนะ นะครับเดี๋ยวจะมันจะจากแน่ๆเนี่ยมันจะกลายเป็นไปเพย์ออฟ สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆนะครับทางช่อง Football Station สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับวันนี้มา หลังเกมเลยนะครับที่จิ้งจอกก็เปิดบ้านแพ้กับทหารเสือราชินีไปหนึ่งต่อสอง คิว พี อาร์ นะครับ คือมาพูดก่อนเพราะว่าไม่แน่ใจว่าวันนี้อาจจะติดธุระไปติดถ่ายหนังสั้นก็เลยอาจจะไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ อ่ะก็เลยมาพูดในคลิปนี้ก่อนมาสับหลังเกมเลยนะครับ คือผมก็งงนะ บอกตรงเลยประเด็นแรกผมงงกับ ฟอร์มการเล่นนัดเจอบอลหมัดเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาหายไปไหน ที่บุกไปชนะ หนึ่งศูนย์ น่ะ ทำไมกลายเป็นว่าตัวสำรองที่ลงเล่นกับบอลหมัดเล่นดีกว่าวันนี้กับควีนปาร์ควะเอาประเด็นแรกก่อน นะครับงงนะครับ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะทุกคน ต่อให้จะแพ้ยังไงก็ตามแพ้มาสามเกมแต่เราก็ชินแล้วเราเคยแพ้ในพรีเมียร์ลีกมาเกือบสิบเกมติดในฤดูกาลที่แล้วก็เคยมาแล้วเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้การต่อไปนะครับอะไรผิดพลาดอะไรไม่ดีแล้วก็มาวิจารณ์กันตรงๆแต่อะไรที่ มันสิ่งที่เราทำได้ในฐานะเป็นแฟนบอลคืออะไรทุกคน เราก็ต้องให้กำลังใจกันต่อไปเราก็ต้องเชียร์ต่อไปเราก็ต้องสู้กันต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปกันต่อนะครับต่อให้จะจะแพ้ยังไงก็ตามก็ต้องไปกันต่อสองเกมหน้าเป็นสองเกมเยือนเจอซันเดอร์แลนด์กับฮาวสตี้ ต้องให้นักเตะโชว์ให้เห็นหน่อย นะครับอ่ะมาเกมนี้ประเด็นที่สองที่ผมมองในเกมเกมนี้นะการจัดตัวที่แปลกๆสำหรับเอนโซมาเลสกา โอเคริคาโดก่อนเกมเราก็งงกันว่าทำไมนะสุดท้ายเพิ่งมาบอกว่าเออ hamstring นะครับเจ็บ hamstring กว่าจะกลับมาได้หลังพักเบรกทีมชาติเลยมาเลสกาบอกนะครับ คือ การจัดตัวเนี่ยมันก็ดูไม่แย่ใช่ไหมมีทั้งเบนเนลสันลงแล้วเบนเนลสันก็ไม่ได้เล่นแย่นะยิงประตูด้วย หรือว่าแบบการเอา ปราสอะไรเงี้ย คือดูแล้วมันก็จัดเหมือนเดิมแหละแต่หมายถึงว่าแบบ เอาชาวดูรี่ลงต่อเนื่องอะนะครับแล้วชาวมันก็ไม่ได้แบบเกมนี้ไม่ได้ดีอะนะครับแต่โอเคพอไม่มีริคาโดก็ต้องแก้ใช่ไหม แต่มันสามารถจัดให้ดีกว่านี้โดยไม่มีชาวดูรี่ได้ไหมอะ สมมุตินะทุกคนเอาจัสตินขวาไหมเอาคารัมดอยซ้าย ผมติดตำแหน่งชาวลูรี่นี่แหละ นะครับ แล้วก็ปลาส คือโอเคอักกุลเล่นมากลางสัปดาห์กับบอลหมัดมาเอาปลาสลงอันนี้อันนี้ยังพอว่าเออเข้าใจได้แต่ตำแหน่งของชาลูรี่ โอเคคุณอาจจะเห็นว่าผมก็ยอมรับเราก็พูดก่อนเกมว่าหรือว่าชาลูรี่เล่นดีมาเลสกาให้ต่อวะแต่พอ เอาลงแล้วมันเล่นไม่ดีเกมเนี้ยมาเลสกาก็ต้องรับผิดชอบอะผลการแข่งขันมันแพ้ นะครับ หรือแบบการที่มาเลสกาตอนเอาอักกุลลงมาใครรู้สึกบ้างเอาดิวเบอรี่ฮอลเนี่ยไปยืนฝั่งขวาอักกุลทางซ้ายกลายเป็นว่าฮอประสิทธิภาพลดลงไปเลยเงียบไปเลยไปอยู่ฝั่งขวามันก็แปลกๆนะครับการจัดตัวกัน อะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งการปรับเปลี่ยนช้ามาเลสกาเกมเนี้ย นะครับ มาวิดีดี้เนี่ยก็เป็นอะไรไม่รู้อีกประเด็นหนึ่งนะนี่เรื่องของมาวิดีดี้ในเกมเกมนี้ หลังๆฟอร์มเริ่มออกทะเล รวมกับแพสเซนดาก้าสองคนเนี้ยมาวิดีดี้กับแพสเซนดาก้าหลังๆฟอร์มออกทะเลเลย ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร นะครับจากที่ฟอร์มแบบโอ้โหก่อนหน้านี้แบบเทพเลยสตีฟี่อ่ะ กลายเป็นเอ้ากลายเป็นเล่นไม่ออกซะงั้นซะงั้นอ่ะ เออ คือก่อนหน้านี้มาวิดีดี้นะทุกคน ยิงสิบประตูอ่ะแล้วก็มีแอสซิสต์อีกสิบไหมเออประมาณนั้นเซฟี่อ่ะกลายเป็นว่าเอ้าหลังๆ แย่มากเลย นะครับส่วนอักกุลลงมาฟอร์มกับบอลหมัดก็หายเหมือนกัน ไม่รู้ไปไหน นะครับ ตัวสำรองลงมาก็ไม่ได้ impact อะไรมากมีเฮียวาดี้ลงมาเนี่ยเออโอเคลงมาแล้วมันแบบดูทำให้เกมมันดีขึ้นมาตีไข่แตกจากไอ้นี่นะจากเบนเนลสันคือโดนก่อน สองศูนย์ เลยจากไอ้เจ้าเอเลียแชร์แล้วก็ซินแคลร์ตัวสำรองที่ลงมาสำรองลงมาปุ๊บยิงโป้งเรียบร้อย สองศูนย์ ก่อนที่จะมาตีไข่แตกจากเบนเนลสันแต่สุดท้ายมันก็ไม่พอเกมนี้ต้องชื่นชมควีนปาร์คด้วยไม่ใช่แค่ตำหนิฝั่งเลสเตอร์หรอก ชื่นชมควีนปาร์คว่าเขาก็มาวินัยอะไรเหมือนกันแต่ถามว่าถ้าเกิดว่า มันเรา คมเราดีกว่านี้ หรือเราเจาะได้มากกว่านี้มันจะมีโอกาสไหมมันก็มีนะหลังๆเลสเตอร์ก็ดีขึ้นแต่ทำไม่ได้ นะครับและอีกประเด็นหนึ่งคืออะไรทุกคน อีกประเด็นหนึ่งที่ผมมองนะ นะครับ มาเลสกา น่าจะกดดัน คือต้องให้ความเป็นธรรมมาเลสกาก่อนว่านี่เพิ่งเป็นการคุมทีมแบบคุมทีมแบบเต็มๆอ่ะปีแรกของมาเลสกานะที่ไม่ใช่เป็นทีมแบบชุดเล็กอ่ะตอนคุมปาม่าก็คุมแค่ คุมแค่สิบสี่เกมอ่ะแล้วก็เป็นผู้ช่วยเป๊ป กวาร์ดิโอล่านี่เป็นการคุมทีมครั้งแรกทีมแรกของมาเลสกาความกดดันอะไรมันมีอยู่แล้วยิ่งเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยในแชมเปี้ยนชิพความคาดหวังอะไรกับการที่คุณจะอาจแน่นอนเป็นแชมป์อะไม่ได้มองแค่เลื่อนชั้นอะคุณต้องเป็นแชมป์แชมเปี้ยนชิพด้วยมาเลสกาน่าจะกำลังคิดเยอะแล้วก็กดดันมากๆที่ผมมองอีกจุดหนึ่งนะ มันเลยการให้การปรับเปลี่ยนตัวการใช้ผู้เล่นมันดูแบบแปลกๆไปมันดูแบบอีหยังอะหรือแม้กระทั่งแท็กติกของมาเลสกาที่มันหน้าเดียวมีแค่แบบว่า invert บางครั้งไม่ต้อง invert ก็ได้คุณก็ เล่นเป็นแบบธรรมชาติปกติอะ หรืออีกมุมหนึ่งนะอีกประเด็นหนึ่งนะทุกคนเกี่ยวกับมาเลสกานะ เขายึดมั่นในแนวทางตัวเองมากเกินไปหรือเปล่า คุณไม่ไม่ไม่ปรับเป็นแบบอย่างอื่นบ้างอ่ะคุณยึดมั่นในแนวทางตัวเองมากเกินไปหรือเปล่า อ่านะครับ เนี่ยที่ผมมองนะ แต่อย่างที่ผมบอกผมไม่ได้มาพูดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าให้ไล่มาเลสกานะเพราะว่าเราต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยว่ามันเป็นแค่ปีแรกที่เขาคุมทีมแบบจริงๆจังๆจากที่เป็นผู้ช่วยมาตลอดอะไอ้คุมชุดเด็กของแมนซิตี้ไม่นับนะ มันเป็นชุดดาวรุ่งไม่นับเอาแบบ senior squad อะ ชุดใหญ่เนี่ยปีแรก แล้วอย่างที่บอกไปว่า มันก็ต้องเก็บประสบการณ์ต้องเก็บเลเวลไปอะเนอะนะครับตอนนี้ ยัง คือเราจะไปบอกว่าเฮ้ย ปลดมาเลสกาเลยมันก็ไม่ใช่นะเพราะว่าเลสเตอร์ยังเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับอ่ะจบเกมนี้ตารางคะแนนมาให้ดูแล้วกันนะครับ เนี่ยตารางคะแนนของเลสเตอร์เนี่ย ห่างจากอิปสวิชเพียงแค่สามแล้วนะเลสเตอร์มีเจ็ดสิบแปดอิปสวิชมีเจ็ดสิบห้านะครับ อิปสวิชจี้มาแล้วนะครับ อ่ะเอาแค่อันดับหนึ่งถึงหกแล้วกันอ่ะนี่ นะครับไป ปึ๊บอ่าเนี่ย เลสเตอร์อิปสวิชลีดซาแธมป์ตันเวสต์บรอมแล้วก็ ฮาวสตี้ นะครับประมาณนี้ ซึ่งผมเองนะคิดว่านะ อย่างน้อยมองในมุมดีนะ ว่าการจี้เข้ามาของอิปสวิชเนี่ยจะทำให้เลสเตอร์มีสมาธิมากขึ้นแล้วก็ต้องไม่ต้องไปประมาทว่าเฮ้ยเรานำเยอะผมเชื่อว่ามันต้องมีแน่ๆนักเตะเลสเตอร์กับมาเลสกาคือผมสันนิษฐานเองนะผมไม่รู้ว่าจริงๆยังไงเราก็ไม่อาจรู้ได้แต่ผมว่ามันต้องมีที่นักเตะเลสเตอร์หรือว่ามาเลสกาเนี่ยใช้คำว่าประมาทหรือแบบเหลิงว่าแบบเอ้ยเรานำเยอะเว้ยตารางคะแนนแต่ตอนนี้นำเหลือแค่สามคะแนนแล้วนะครับไปไปมามาคุณมีโอกาสหลุดพื้นที่ไปเพย์ออฟได้นะถ้าคุณแพ้แบบรัวๆมากกว่านี้ หรืออีกสองเกมกับซันเดอร์แลนด์กับฮาวสตี้ถ้าคุณแพ้รวดคุณมีโอกาสหลุดพื้นที่เลย นะครับอ่ะเราไปฟังบทสัมภาษณ์ของมาเลสกาหน่อยเอาผมเอาบทสัมภาษณ์ของเอนโซมาให้นะบทสัมภาษณ์ของเอนโซมาเลสกา หลังเกมที่เจอกับ คิว พี อาร์ นะเขาบอกว่า it's bad feeling มันเป็นความรู้สึกที่ แย่มากๆเลยนะ กับการแพ้ อันนี้ผมปรับอะไรไอ้ภาพใหญ่โอเคมาแล้ว มาเลสกาเขาได้บอกว่านะครับ สามเกมล่าสุดเราแพ้เราครองบอลได้นะเราสร้างโอกาสได้แต่มันคือฟุตบอลมันคือกีฬา สิ่งสำคัญที่สุดมันคือการยิงประตู แต่ตอนนี้เราทำไม่ได้ สี่เกมหลังสุดของเลสเตอร์ซิตี้ยิงได้แค่ประตูเดียวนะครับ เกมกับลีดเกมกับมิดเดิลสโบรเกมกับบอร์นมัธที่ชนะก็ยิง หนึ่งศูนย์ แล้วก็มาเกมนี้กับ คิว พี อาร์ ก็ยิงได้แค่หนึ่งประตูเท่านั้นคือปัญหาแนวรุกแล้วก็แนวรับไม่ดีด้วยหลังๆอะเลสเตอร์ ในสิ่งเดียวที่ผมพูดในเกมเกมนี้ได้นะที่มาเรสกาเขาบอก นั่นก็คือ มันเป็นเรื่องที่ยากที่เราจะ เล่นจะบุกกับทีมที่แบบเขาเน้นรับนะครับ เราไม่มีคุณภาพพอในพื้นที่แดนที่สาม นะครับไม่ว่าจะเป็นการจ่ายหรือการยิงนี่คือสิ่งที่มาเรสกาพูดนะ แล้วมาเรสกาเขาก็บอกว่าคุณมีความแบบ หงุดหงิดไหม nervous ไหม มาเรสกาบอกว่าผมไม่คิดหรอกว่ามัน เป็นเรื่องสำคัญอะไรกับการหงุดหงิดนะนะครับ ผมไม่ได้ คือผมไม่ได้แบบรู้สึก ลงไปเล่นกับนักเตะผมก็ไม่รู้หรอกนะครับ ว่าแบบว่านักเตะหงุดหงิดขนาดไหนอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วมาเรสกาก็ได้ตอบประเด็นว่าคุณมีความกดดันไหมที่โดนไล่มาแล้ว มาเรสกาบอกว่าผมก็พูดตลอดนะว่าตอนนี้เรายังเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะครับเรายังเหลือเกมให้เล่นเรายังสามารถชนะได้ เราต้องชนะนะครับในเกมถัดไปถ้าเรา drop คะแนน เราก็ต้องทำให้คือต้องกลับมาชนะถ้าเรา drop แต้ม ตั้งแต่เราเริ่มต้น นะครับ เราพยายามแบบควบคุมสถานการณ์นะครับในการเป็นอันดับหนึ่งนะครับเรายังเหลือสิบเอ็ดเกมให้เล่น เราต้องจบให้ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ แล้วผู้สื่อข่าวก็ถามว่าแล้วคุณคิดว่านักเตะกดดันไหมที่แบบว่าแบบเป็นอันดับหนึ่งอะไรเงี้ย มาเรสกาบอกว่าผมไม่คิดอย่างนั้นนะแต่อาจจะเป็นไปได้ เพราะหลายๆครั้งเนี่ย ทุกๆทีมเนี่ยพยายามที่จะไล่เราขึ้นมาพยายามที่แบบกดดันเรา ไม่ใช่ไม่ใช่สถานการณ์ที่เราอยู่ในช่วงที่ดีเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ย ในเกมถัดไปเราต้องชนะให้ได้ ประมาณนี้แล้วก็มีอัปเดตเรื่องของ เรื่องของริคาโดที่เจ็บแฮมสตริงนะนะครับและก็มีการถามอีกประเด็นหนึ่งว่า เกี่ยวกับกรรมการทุกคน มาเลสกาบอกว่าผมไม่รู้หรอกว่าอะไรมันเกิดขึ้นบ้างในตอนจบนะตอนเป่านกหวีดอ่ะผมก็ออกจากสนามอ่ะ ผมก็ไม่ได้อะไรนะครับ แต่ผมก็พูดไปแล้วนะใน press conference ว่าเรื่องของกรรมการ มันเราทำอะไรไม่ได้มันไม่ได้อยู่ในการควบคุมของเรา แล้วเขามีการถามว่ามาริสกาเนี่ยคุณเดินออกจากสนามไวมากๆเลยนะคุณโมโหกรรมการหรือเปล่า เขาบอกว่าเปล่าผมไม่ได้โมโหกรรมการแต่ผมแค่อารมณ์เสียนิดหน่อยที่เราแพ้ไม่มีอะไรมากกว่านั้นนี่คือสิ่งที่ มาริสกาพูดหลังเกม นะครับก็เรียกได้ว่าก็ดูเขาค่อนข้างหงุดหงิดอะมาเลสกาเนอะอ่ะทีนี้เราไปเดี๋ยวผมเอาประเด็นสุดท้ายก่อนจะก่อนจะลงนะ คะแนนความสามารถจากจอร์แดนแบ็กเวลนะครับ เฮอร์มันเซนเขาให้ห้านะครับฮัมซ่าห้านะครับเนลสันเจ็ดฟ้าเจ็ด จัสตินห้า วิงห้า ปลาดห้าฮอห้าอับดุลหก ดาก้าห้าซีฟี่ห้าอักกุลห้า เจมี่วาร์ดี้ห้า แล้วก็ทอมแคนนอนห้าแค่นี้ครับ นี่เป็น ทั้งหมดของหลังเกมสับหลังเกมทุกท่านรู้สึกยังไงคอมเมนต์มาได้นะ นะครับแต่สิ่งสำคัญเลยเราต้องให้กำลังใจกันต่อไปหัวใจนะครับเลสเตอร์เลสเตอร์เลสเตอร์ รัน ลุยกันต่อไปทุกคนกับซันเดอร์แลนด์แมวดำแล้วก็กับฮาวสตี้เราจะกลับมา